รายการพฤหัสเช้าข่าวสพทประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระความสนุกสนานความเพลิดเพลินในช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนอาทิเช่น การขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขด้วยรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาภายใต้แนวคิดจับมือไว้และไปด้วยกันของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง โครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ป่าแป๋โมเดลเพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพและพหุปัญญาของโรงเรียนป่าแป๋วิทยาจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง โครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนสามัคคีบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม โครงการตักบาตรทำบุญเพิ่มพูนทานบารมีของโรงเรียนชุมชนบ้านหันมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง และในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอหนูน้อยไว้ใสใส่ใจการรักโลกเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกการรักโลกผ่านกิจกรรมภายในโรงเรียนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เก้าจังหวัดนราธิวาสสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ร่วมติดตามรายการพฤหัสเช้าข่าวสพทในวันพฤหัสบดีที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป